สวัสดีทุกคนก็ได้ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมบอล PAS TV ตอนนี้ก็เราก็อยู่กับเกมแก๊งเวกัสหรือแก๊งสตาร์เวกัสวะน่าจะแก๊งเวกัสจำไม่ได้ รถคันนี้ผมไม่ได้ไปปล้นนะครับ อืม แต่ก็ปล้นอยู่ดีอะเอาง่ายก็คือมันจอดอยู่ที่บ้านผมน่ะ ของใครไม่รู้มาจอดก็เลย มันก็ถือว่าปล้นอยู่ดีแหละ กูออกเสียงผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอ้โหนะ วู้กูอยากได้คันนั้นน่ะไม่ขายนะส่วนคันนี้จะขี่ ไม่รู้ทำไมเราต้องสปอร์ตสีอื่นด้วยแค่สีนี้ก็พอแล้ว อีกอย่างหนึ่งคนสร้างไม่น่าลดราคาเลย รู้สึกว่าคันนี้ราคาสูงมากกว่านี้ แต่เขาลดราคาทีนี่กูจนเลย ถ้าเปิดเนี่ยครับ อ่ะกลับมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็จะไปหารถคันใหม่ขี่กัน เห็นบ้านสามหลังขนาดนี้ กูต้องรวยมากแน่ๆใช่เปล่า ใช่ กูจะไม่เหลือตังค์แล้ว ต้องการนี้ มันไม่สีเหลืองไม่ใช่สีโปรดนะ แต่มันอยู่กับคันนี้แล้วมันสวยมาก สี สรุปว่าอะไรคือเกียร์อะไรคือเดินหน้าอะไรถอยหลัง เมื่อกี้รู้สึกว่ากูกดปุ่มนี้ แล้วมันเดินหน้าสงสัยโดนปุ่มนี้แทน ลงไป กูมาแล้ว อยากเจอคันนี้แล้วสองอยากรู้ราคามันด้วย เฮ้ยรถกูเท่กูมึงอะแต่ก็เหมือนกัน วันนี้จะไปปล้นหอทหาร ทหารหารแต่กูขอเปลี่ยนรถดีกว่า อีกคันนึงมันหายไปไหน ช่างแม่ง ไม่เปลี่ยนแรงแล้วเฮ้ย เปลี่ยนก็ได้ ดูชุดกับรถแล้วแม่งไม่เข้ากันนะ มึงปิด รถมึงเปิดเพลงเหรอ ใครสกับสาย อ๋อเป็นเสียงรถไม่ใช่เสียงเพลง จากลิขสิทธิ์มาแล้ว ชิชิฮะเป็นไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้างเมื่อกี้พื้นที่จัดเก็บไม่พอครับ ขออภัยนะครับที่ทุกคนได้เห็นภาพแบบเมื่อกี้ เฮ้ย เดานะว่ามันคงไม่ขึ้น ดีๆเนี่ยเนี่ย มึงไม่น่าโหลดหนังมาเลย เมื่อไหร่ที่เดี๋ยวกูจะอัพ คลาสนี้ก็เหมือนเดิม อู้ รถนี้ดีอ่ะ คือไปปล้นค่ายทหาร part นะก่อนนี้ก็ปล้นค่ายทหาร part นี้ก็ปล้นค่ายทหาร ปล้น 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 ชีวิตเราไม่มีอะไรมากนอกจากเรื่องนี้แล้ว หรือจะพาทัวร์เมืองดี เออ พาทัวร์เมืองดีกว่า ขี่รถอ้อมมาทางนี้ เออ อ้อมไปจนกว่าจะมาถึง แล้วค่ายมันโดนปล้นในทหาร เนื่องจากรถอันแสนแรงของกูทำให้มันใช้เวลานิดเดียวในการเดินทาง เชี่ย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 อะไรวะ รอบเมืองใช่ไหม ได้ <laughs> รอบเมือง กูหมายถึงเมืองเนี่ย เพิ่งจะมาหมายถึงเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมอเตอร์ไซค์เชี่ยรถจะพัง ไอ้สัตว์จะพังแล้ว ตรงนั้น ตรงนู้นเห็นมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งไปเอาดีกว่า ขอตัดแป๊บ ตอนนี้ก็กลับมาแล้วผมจะโชว์อะไรอย่างหนึ่ง ตังกูลด อย่าถามทำไม เมื่อกี้เพิ่งซื้อบ้านไปสองที่ เดี๋ยวจะให้ดู ซื้อตรงนี้กับ ซื้อนี่ตรงนี้กับตรงค่ายทหาร เห็นไหมเราค่ายทหาร เมืองนี้ก็ซื้อนอกเมืองจริงเนาะ ค่ายทหาร มึงซื้อทำไมตรงนั้น เออ ไม่น่าซื้อเลยสัตว์ เอาไว้ว่าเผื่อกูมีเกราะ เฮ้ยหรือว่าซื้อนั่นคือบ้านกูเลย ถ้าใช่กูจะไปเอา ตอนไหนก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะ แต่วอนไม่น่าซื้อเลยวอน ทำไมไม่เก็บตังค์ไปซื้อปืน เดี๋ยวทหารนั้นมันบ้านผม ทหารทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ ไอ้พวกเลว ถึงมอเตอร์ไซค์คันนี้ไม่ใช่ที่กูพูดถึงแต่ไม่เป็นไร แต่อย่าไปรุ่นโปรดกูเลย แต่ขอทำลายหลักฐานนะ มันเป็นสิ่งที่ต้องทำลายหลักฐานนะ ไม่หรอก เออ เดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นใคร แต่มึงไม่ต้องใส่หน้ากากมาขนาดนี้ ใครๆก็รู้กัน ทั้งทั่วบ้านทั่วเมือง ถึงเวลาหาตังค์ใหม่ วันนี้อาจจะไม่ค่อยใช้ตังค์ อยากได้ วี ไอ พี เกมนี้ไม่น่าปลดของปลดล็อกด้วย วี ไอ พี ทำไมเหรอ กูจะ กูจะซื้อรถนะ แล้วมันต้องใช้ วี ไอ พี ก็ซื้อ เกลียด วี ไอ พี ขอระบายอารมณ์กับทหารก่อน กดผิดไอ้สัตว์ อันไหนที่มันตกอ๋อ มีคันใหม่ไหม เราถามอย่างนี้ ทำไมไม่แม่ ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์หนีนี่แหละ ไม่ก็ ก่อนก่อนจะเจอกันใหม่ มานี่มันเหี้ยมากสัตว์ ไม่มีรถถัง โอ้ยชิบหายเลยกู อืมคนสร้างก็ขอให้ปุ่ม โดดลงมากับ เชี่ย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 ไม่มีกับผีดิ ไม่ใช่ว่าเดินอยู่ดีเข้าไปได้ ใครจะมากับโกจ็อปเปอร์กูเป็นเทพเว้ย เกมนี้รู้สึกเขาไม่ขายเกาะกันแล้ว กูกะแล้ว แต่กูก็ยังอยากได้เกราะอยู่ดี แล้วกูไม่น่าซื้อว่าตรงนั้นเลย ชมความรวยไง ทำไมมึงไม่ซื้อตรง เฮียเอ้ย ที่จะซื้อทุกบ้านทุกที่เลยนะ เล่นอะไรดีอะ วันนี้ไม่มีภารกิจอยากทำ ทำงานรถถังเล่นแล้วกัน มานี่ไม่ได้ตั้งภารกิจไว้เลย อยากรู้ไหมว่าเงินกูไปทำอะไรส่วนใหญ่ ซื้อของ ไม่ได้ซื้อปืนนะ ซื้อรถ ที่เห็นเป็นปืนอ่ะมันส่วนใหญ่จะ drop รถก็ส่วนใหญ่จะ drop เหมือนกันแต่ ถ้าถามว่าให้ซื้ออะไรดีกว่าซื้อรถ ทำไมกูบ้ารถมาก คือรถแม่งเอ้ย มึงยังจะทำยังกับว่ามึงเป็นคนใน Fast and Furious เนาะ ดูซิรอบนี้กูจะได้กี่ดาว ตายหากันให้หมดซะพวกมึง มีปัญหาหรอเพื่อน มีปัญหาก็บอกมาตรงๆได้เลย ไม่ใช่หรอกกูหวงตังค์ อย่าให้กูมีอย่าให้กูมีของที่แบบรุ่นที่มี missile นะ ไม่งั้นพวกมึงเสร็จแล้วล่ะ ไม่ก็รถถัง กูรู้ถ้าบินสูงๆมันจะยิงไม่โดน ไม่ต้องเบนนะ ยิงแบบนี้มันนูว่ะ ต้องโดนอย่างนี้ กูนึกว่าเหลือตัวเดียวสัตว์เอ้ย ต้องโดนตรงนี้ต้องโดนตรง อืมสไนแม่งเยย สไนกระสุนหมดอีก เออดีกว่าเยอะ คิดยิงกูโดนอีกสัตว์ มึงคิดว่ามึงเป็นใคร เออจะตายเหี้ย กูอาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นฝากดูแลลูกเมียข้าด้วย โอ้ยสัตว์ ลองมา กดไปฮะ กูยกเลิกอะ สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด subscribe ตอนนี้คือครั้งสุดท้ายนะ กูจะไปแข่งรถ สี่นาทีเลยเหรอ แข่งสนามกีฬาแข่ง ทางหลวงแข่งรถพื้นที่ เวกัส ญาติคนรวยแถวนี้กูครองอยู่บ้านหลังหนึ่ง รถกูก็ไม่ได้ดีนักหนาหรอก จะถาม drop มัน drop คันนี้มัน drop ถ้ามันไม่ drop กูไม่ได้ของ กูอยากได้รถมึงขอแข่งกินรถไม่เพื่อน ถ้าถ้ากูแพ้มึงเอารถมึงมาให้ถ้ากูชนะมึงก็ต้องเอารถมึงให้อยู่ดี คือมันเป็นการแข่งกินรถที่ กูได้เปรียบมากๆ เป็นเอกฉันท์นะเพื่อน คือบอลมึงไม่ได้ให้เวลามันลดนะ หมายถึงว่าถ้าเวลาหมดแล้ว มึงเฟล มึง เล่นให้เวลามันอันนี้ อันนี้เล่นแบบเวลาเพิ่มไม่ใช่ลดไอ้เหี้ย กูเกลียดย่านนี้ กูเกลียดคันนี้ ขอรถดีกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ ถ้าจะดรอปนะ เห็นไหมมันเข้ามาแล้วรอบหนึ่งเส้นชัย รู้งี้ตอนที่เป็นรถคันนั้นกูประดิษฐ์เอาดีกว่า บี บี เวอร์ซัส เห็นไหม มันเข้าแล้วแต่กูยังอยู่ตั้งไกล มาโชว์กราบเนื่องจากไม่ค่อยมันเล่นพวกนี้แล้ว ขอโทษนะครับที่แพ้ ถ้าใครอยากเห็นผมชนะ กี้ทันไหมวะยกแพ้แล้วกัน มันก็สำหรับใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ กดนะครับ บาย